ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่วัด ท่าชีศรีสุขมังคลารามครับ วัดท่าชีศรีสุขมังคลารามครับวัดบ้านดินดำพี่น้องครับผมน้ำท่วมเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ครับผมนี่ครับบริเวณหน้าวัดครับ นี่คือประตูวัดกำแพงวัด ท่วมหมดแล้วครับผมครับอันนี้ทางด้าน หน้าวัด ไปทางหมู่บ้านครับท่วมครับ พระสงฆ์ออกไปบิณฑบาต ต้องใช้ครับต้องเพิ่นเพิ่นเฮ็ด เป็นสะพานใหม่ครับผมย่างขามไปขามมา ครับออกไปบิณฑบาตนอกวัดนะพี่น้องครับ ท่วมหมดแล้วครับบริเวณวัดนี่ครับ ท่วมหมดแล้วครับโอ้สุดยอด ท่วมหมดเลยพี่น้องนี่ครับวัดบ้านดินดำพี่น้อง วัดบ้านดินดำ ท่วมครับผม เหลือแต่พื้นที่โบสถ์ครับโบสถ์ท่านได้ท่วมครับเดี๋ยวเราสิย่างไปเบิ่งข้างในพี่น้องครับผม นี่แหละครับพื้นที่วัด บ้านดินดำพี่น้อง ท่วมหมดแล้วครับเราแวะ ดู วัดครับผม ต้องใส่เฮดสะพานยางขวมไปขวมมาพี่น้องนี่ครับ ยางก็ต้องมาระมัดระวัง ปูนยางไปหอดพุ่นแล้วครับ เราจะดู บริเวณวัดครับที่เราสามารถจะ พาท่านผู้ชมไปดูได้ครับผมนี่ครับ เป็นกุฏิเป็น ศาลท่วมหมดครับผม นี่ ข้างหน้าเป็นแม่น้ำซี่ครับผมข้างหน้าเป็นน้ำซี่เออล้นตลิ่งขึ้นมาครับทำให้ท่วมบริเวณวัดครับผมนี่ พระสงฆ์เข้าออกก็ต้อง ใช้ เห็ดเป็นไม้เล่ายางเข้าออกพี่น้องครับผม นี่ครับโบสถ์ท่วม น้ำชี่ไหลแรงมาก พี่น้องครับผมเข้าไปเบิ่งจักน้อยครับผม เบิ่งจักน้อยแล้วเฮาสิพาพี่น้องเลาะลัดเลาะต่อไปครับผมโอ้บริเวณวัดพี่น้องท่วมหมดครับ เป็นกุฏิ เป็นกุฏิเป็นพื้นเหลือแต่พื้นที่โบสถ์สูงๆนี่ครับพี่น้อง บริเวณ วัดท่วม บริเวณวัดนี่ท่วมหมดครับผม เหลือแต่สิ่งก่อสร้างที่ท่านได้ท่วม นี่ครับปูนครับข้างในเป็นแม่น้ำซี่ครับผม แม่น้ำชี วัดท่าชีศรีสุข มังคลาราม ครับหรือว่าวัด บ้านดินดำพี่น้อง นะครับ หลังจากน้ำซี่หล่นตะลิ่งมานะครับผม เฮ็ดให้พื้นที่ ท่วมหลายพื้นที่ครับผม ไม่ว่าจะเป็นที่หน้าที่บ้านที่วัดที่โรงเรียนท่วมหมดพี่น้อง นี่ครับบริเวณวัดท่วมหมดเลยครับผมนี่ อ่ะ เฮาสิพาพี่น้องเดินทางต่อไปพี่น้องครับผมเดี๋ยวมันสิค่ำก่อนพี่น้องครับผมเส้นทางนี้อีกยาวไกลครับผมเราจะไปดูที่ไหนบ้างครับผมไปอีกเมื่อกี้นะเฮาสิกลับแล้วครับผมพี่น้องแวะชม สถานที่ใดท่วมหลายเฮาสิ นำภาพให้พี่น้องได้ชมกันไปนะครับนี่ครับผมโอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง ครับผมสำหรับ ภารกิจตามล่าหาสะพาน ครับมาชมน้ำตามสะพานต่างๆในเขตสารคามร้อยเอ็ดและก็กาฬสินธุ์ นะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ เขตอำเภอ เชียงขวัญ กับเขตอำเภอโพชัยครับพี่น้องครับผมทางด้านนี้ ทางนี้ครับมาจากอำเภอ เชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องครับผมแล้วก็เดินทางมาข้ามฟากแม่น้ำชีมาครับต่อไปนี่เป็นอำเภอโพชัยพี่น้องครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่สะพานปากบุงครับผม สะพานอันนี้เพื่อนว่าปากบุงพี่น้องครับผมสะพานมิตรภาพเชียงขวัญโพชัยครับเราไปดูระดับน้ำกันครับว่าเป็นยังไงบ้างครับพี่น้องครับโอ้พี่น้อง เพิ่งไกลๆพี่น้องนี่ครับ นี่เป็นสะพานที่สูงครับพี่น้องครับผมระดับน้ำอยู่ต่ำอยู่ครับพี่น้องถ้าเปรียบเทียบกับสะพานแล้วนะพี่น้อง โอ้ครับปกตินี่เป็นแพ สิมีแพครับแตะกอนเพิ่นตันเฮ็ดเขื่อนอยู่ข้างหลังเฮานี่ มื้อนี้สิเป็นหาดทรายน้ำหนาแล้งสิเป็นหาด ให้คนมา นั่งแพนั่งชิลชมวิวกันพี่น้องครับพี่ผมนี่ครับ ที่ข้างหน้าเราคือบ้านปากบุงพี่น้อง นี่ เป็นแม่น้ำที่กว้างครับเป็นน้ำซี่ที่กว้างแน่พี่น้องครับผม มีต้นไม้หลายนะ ทางหน้าพุ่นครับเป็นถนนเป็นพนังน้ำท่วมไปหมดพี่น้องครับผม ทางนั้นทางซ้ายขวานี่น้ำท่วมไปหมดครับเหลือแต่ถนนที่เป็นพนังเท่านั้นพี่น้องครับผม นี่เป็นปากบุงนี่เป็นสะพานที่ยาวพอสมควรพี่น้องครับผม ยาวไหมครับออกแบบสะพาน ได้สุดยอดสวยงามมากพี่น้องนี่ครับ โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้องอ่ะเราไปชมอีกทางด้านตะวันออกของสะพาน นี่ครับ น้ำลุสะพานมาเสียไหลแห้งพี่น้องครับผมแต่นี่ทางพุ่นท่วมไปหมดแล้วพี่น้อง นี่ พี่น้องสัญจรไปมาสะดวกครับ สะพานที่อันนี้คือบ้านปากบุง สะพานมิตรภาพเชียงขวัญโพชัยครับผม นี่ครับโอ้น้ำไหลแห้งปลาปลาปลากระมี่ครับพี่น้อง ปลาพุดปลาโดดกระมี่พี่น้องโอ้ยสุดยอดเลยครับ น้ำไหลแห้งครับ น้ำสิไหลไปพูนครับแม่น้ำซี่นี่สิกว้างครับมาน้ำซี่หมองอ้าวนี่สิกว้างเพราะว่าจะเฮ็ดสะพานยาวอ่าพอสมควรพี่น้องครับผม โดนโดนปลาพุดทีหนึ่งพี่น้องเป็นตะมันสำหรับ นักยิงปลาครับผมอ่ะ เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางต่อไปครับผมเดินทางต่อไปแล้วพี่น้องครับผมครับผม ตอนนี้เรามาอยู่ที่โครงการฝายร้อยเอ็ดพี่น้องครับผม โครงการฝายร้อยเอ็ดโค้งชีมูลพี่น้องเป็นประตูระบายน้ำ คล้ายๆเขื่อนครับผมก็เป็นเขื่อนแหละพี่น้องครับผมเขื่อนที่อำเภอเชียงขวัญครับผม จังหวัดร้อยเอ็ด นะครับผมเราไปดูใกล้ๆครับ เอาพาพี่น้องมาเบิ้งครับไม่นี่เบิ้งหลายสถานพี่น้องครับผมไม่ว่าจะเป็นสะพานเป็นกันตะลิงเป็นแม่น้ำชีต่างๆที่ มีความเสี่ยงมีความวิกฤตนะครับว่าท่วมหลายส่ำใดพี่น้องเฮาก็พาพี่น้องแวะเบิ่งแวะชมกันเฮาวันนี้เฮามาฮอด โครงการฝายร้อยเอ็ดพี่น้องครับผมอยู่อำเภอเชียงขวัญพี่น้องครับผมเฮาสิพาพี่น้องไปเบิ่งใกล้ๆพี่น้องว่าเป็นจังไดแน่สภาพสภาพน้ำเป็นจังไดแน่พี่น้องครับผม นี่ครับคือ ฝายร้อยเอ็ดพี่น้องครับผม นี่คือขึ้นธงแดงพี่น้องครับผมขึ้นธงแดงเลย เป็นสถานการณ์น้ำวิกฤตครับผม บ่ต้องเฝ้าระวังแล้วคือวิกฤตแล้วพี่น้อง นี่ครับน้ำ อยู่หม่องประตูเปิดน้ำพี่น้องนี่ น้ำ บ่ไหลแรงบ่ได้พี่น้องครับผม เพราะว่าอันนี้อยู่ช่วงปลายๆน้ำแล้วเนี่ยพี่น้อง โอ้สุดยอดเลยครับ นี่จากบานเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีหกบานคือกันครับ คล้ายๆเฮ็ดคือกันครับกับเขื่อนวังยางพี่น้อง นี่คล้ายๆคือยังเขื่อนวังยางเลยครับผมแบบเดียวกันเป๊ะเลย อ่านี่นะครับผม เราเดินทางมาถึง ใกล้จะ สิ้นสุด ในการเดินทางของเราวันนี้แล้วผมนี่เราพา พี่น้องทุกคน ชมไปเรื่อยพี่น้องครับผมสำหรับผู้ใดอยากเห็นสถานที่ต่างๆคำแนะนำได้ครับผม นะครับเปิดทุกบานแล้วครับพี่น้องครับผมมีหกบานเปิดหมดเลยพี่น้อง เพื่อที่จะระบายน้ำให้ออกไป อย่างอย่างทันท่วงทีพี่น้องครับผมอันนี้คือเครื่องยังไง เครื่องผลักดันน้ำครับพี่น้อง ครับเครื่องพัดผลักดันน้ำ ครับเพื่อให้น้ำไหลแรงไหลเร็ว ให้น้ำไหลออกไปอย่างเร็วพี่น้อง พี่ครับ แม่น้ำชีนี่ไกลอีหลีพี่น้องครับผมพูนล่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปสุดลูกหูลูกตาเลยครับผมน้ำชีเยอะมากครับปีนี้ อ่าตอนนี้เราอยู่ที่ฝายร้อยเอ็ดครับ โครงการโขงชีมูลนะพี่น้องครับผม สุดยอดครับ อ่ะ รับชมไปแน่แหละพี่น้องครับผมต่อไปเฮาสิเดินทางต่อไปครับใกล้แล้วพี่น้องใกล้ค่ำแล้วใกล้ค่ำแล้วเดินช้ำต่อไปเฮาก็ กสิกลับบ้านแหละพี่น้องครับผมเหลืออีกบ่หลายครับ เฮาสินำภาพบรรยากาศน้ำท่วมให้พี่น้องรับชมกันครับผม ครับผมตอนนี้เฮาอยู่ แพตาพูนครับผม สถานที่ท่องเที่ยว ครับตอนนี้ได้ท่วมแล้วครับผมท่วมหมดเลยพี่น้อง แพตาพูน แพตาพูนทะเลร้อยเอ็ดแหล่งท่องเที่ยว นี่ครับปกติ เฮาก็มาเที่ยวอยู่นี่แหละพี่น้องอันนี้ท่วมหมดแล้วพี่น้อง ปูนครับ เป็นแพ แพริมชีนี่ท่วมหมดเลย คือท่วมหมดเลยครับพี่น้องไม่มมานี่นี่แหละครับ พี่น้องผู้ใดเคยมาเที่ยวครับผมนี่ครับชมบรรยากาศครับ ชมชมบรรยากาศตอนน้ำท่วมครับนี่ มีความแตกต่างเป็นยังไงเนี่ยครับพี่น้อง แพนี่ลอยกันมากเบิดเลย ครับอยู่ข้างเทิง เป็นทิ้งหน้านี่ก็ท่วม ปกติครับเปิดบริการทุกวันครับผมเก้านาฬิกาถึงหกโมงเย็นพี่น้องครับแต่วันนี้คือปิดแล้วครับเพราะว่าน้ำท่วมพี่น้อง ท่วมหมดเลยครับผมนี่ครับเสียหายหมดครับ นี่ครับข้างใน สวนหย่อมต่างๆนี่ท่วมหมดเลย อืด ท่วมอีหลีครับ ถ้าข้างหลังนี่เป็นซี่บ่ครับบ่ ข้างหลังเป็นซี่นี่
พูดแล้วเป็นขวาพูดแล้ว
อ๋อ
พูดอีกบักไก่พูดแล้วเป็นที่
เอามา มองข้างหน้านี่เป็นเกาะวะติ นี่ครับผม นี่คือสถานที่ท่องเที่ยวครับผม แพตาพูนทะเลร้อยเอ็ดพี่น้องครับผมนี่ครับเป็น สถานที่ บริการอาหารเครื่องดื่มครับผม มากินแล้วก็เที่ยวเล่นน้ำซี่พี่น้องครับผมครับวันนี้ คือปิดทำการไปแล้วครับเพราะว่าน้ำท่วมสูงมากครับผมนี่ครับ นี่แหละครับพี่น้องผมผลกระทบของ น้ำท่วมครับผมเสียหายหลายพี่น้องครับผมโดยเฉพาะ พ่อพี่น้อง ที่อยู่ริมชีครับผม ครับอยู่ที่ ฟังซี่ครับผมนี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นไรหน้าพืช พืชผลต่างๆพี่น้องครับผมจะเป็นฟาร์มต่างๆหรือว่าเป็น กิจการต่างๆครับผมท่วมหมดพี่น้องครับผมนี่ ท่วมไปหมดแล้วครับผมอ่ะเฮาสิพาพี่น้องไปเบิ่งต่อไปครับอีกนิดเดียวครับผมจะได้กลับบ้านแล้วพี่น้องครับผมเดินทางต่อไปครับผมนี่ครับผมจะได้ก็ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะครับ เฮาสิได้นำภาพบรรยากาศทั้งสี่เลยพี่น้องให้พ่อแม่พี่น้องรับชมกันพี่น้องครับผมดูชมไปเรื่อยๆพี่น้องครับ ครับผมตอนนี้เฮาได้มาอยู่บ้านหัวโนนครับผม ครับปกติเหมือนนี้คือเป็นทางลงไปชีหัวโนนครับผมทางไปลงไปซี่หลงครับ ทางลงไปซี่หลงแต่ว่าเดี๋ยวนี้น้ำท่วมขึ้นมาฮอดตีนหมู่บ้านแล้วครับผมบ่สามารถที่ลงไปได้แล้วพี่น้องครับผมเฮาก็เลยได้ ได้อยู่ได้แค่นี้พี่น้องครับผมเพราะว่าลงไปหันก็บ่เห็นหยังแล้วก็เป็นได้แค่น้ำเป็นน้ำท่วมเป็นทะเลครับไม่มี บ่มีน้ำแกงบ่มีน้ำหยังเลยพี่น้องครับนอกจากหน้าแล้งครับผมปกติมาหน้าแล้งเด้อพี่น้องเด้อครับผมสำหรับ วันนี้ เราก็คงคงจะ เอาไว้แค่นี้พี่น้องครับผมครับระหว่างทางเฮาขันเฮากลับบ้านเฮาเห็นหยังเฮาก็สิถ่ายให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับผมสำหรับภารกิจวันนี้ตามล่าหาสะพานครับผมเราก็คงจบไปส่ำนี้พี่น้องครับผมเพราะว่าเส้นทางสะพานแต่ละสะพานนี่ไกลพี่น้องครับผมแม่น้ำซีนี่ไกลอาลาดพี่น้อง ครับอันนี้คือเศษเสี้ยวหนึ่งที่เราเดินทางมาพาพี่น้องมาชมนะพี่น้องครับผมสำหรับวันนี้ ขอลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้ครับผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ